ฟ้าแลบ
ถูกต้อง
มากๆนะครับอืม
เอออะจะเป็นยังไงนะคะ ต้องติดตามในเบรกนี้ค่ะแต่ว่างานนี้ค่ะ
ครับ
ขอมาเริ่มกันที่งานบวงสรวงละครนะ เรื่องเพลงรักผาปืนแตกค่ะ ของค่ายพอดีคำนะทางทางช่องเจ็ดสีนั่นเองซึ่งละครเรื่องนี้นะคะก็ได้พระเอกหนุ่มเลยนะคะอย่างหนุ่มพอสรันมาประกบคู่กับนางเอกสาวอย่างแซมมี่ดลชานั่นเองเออเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะแล้วก็ไม่คุ้นๆเนาะอะ
อืม ครับ ครับ ถูกต้องแซมมี่ดลชา
รอติดตามกันได้นะคะคาดว่าอีกสักพักหนึ่งแหละจะได้ชมกันค่ะ แน่นอนเลยนะคะ เจอตัวหนุ่มพอทั้งทีเลยต้องขออัปเดตกันหน่อยค่ะ
อืม
เพราะว่ามันมีข่าวออกมาค่ะว่า
ว่า
เป็นพระเอกที่เล่นละครแป๊กแต่ว่ากระแสเนี่ยพุ่งแรง
ไม่แน่นะเป็นเพราะว่าสุภาพบุรุษลูกผู้ชายหรือเปล่า
งงปะ เออ
เรื่องเดียวเนี่ยแหละทำให้แป๊กแป๊กเนี่ยแหละมันก็เลยแป๊กยาวมา
เรื่องนี้แหละทำให้แป๊ก ใช่ แต่ที่สำคัญค่ะ เขาบอกว่ากระแสวิจารณ์เนี่ยค่อนข้างเยอะรับมือยังไงบ้าง รวมไปถึงว่ากับละครเรื่องนี้เนี่ยเล่นคู่กับสาวแซมมี่
อ๋อ อ่ะยังไง
อ่ะเขาบอกว่ามันไม่เข้ากันก็คือเหมือนกับว่าแซมมี่ไม่เหมาะที่จะมารับบทนางเอก
คือ มือไม่ถึงว่าง่ายมือไม่ถึงอืม
เออว่าง่ายๆมือไม่ถึงหนุ่มพอสเขาจะว่ายังไงบ้างคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
ครับ
หึ
ละครแป๊กนี่ดีไหมคะ
เขาบอกว่าเราเออละครแป๊ก
อ่า
เล่นกี่เรื่องก็เหมือนแบบ
เรื่อง จริงเหรอ
เออ
แป๊กไหมเหรอฮะจริงๆแล้วผมไม่ค่อยได้ซีเรียสเรื่อง
ค่ะ
เรื่องแป๊กไม่แป๊กนะไม่ค่อยซีเรียสผมว่าคือจริงๆแล้ว
อืม
มันก็มีคนดูอะละครไม่ใช่ว่าไม่มีเลยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ดูถูกคนดูเนาะเราก็เล่นเต็มที่ไม่ซีเรียสเลยครับอืม
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า อ่าแต่ส่วนของเราเองล่ะคะที่บอกว่ากระแสเราพุ่งปรี๊ดเออ
นะฮะโอ้ก็ดีครับยังมีคนติดตามผลงานนะฮะดีใจฮะ
อ่ะ เออ
แสดงว่าเราก็ติดตามข่าวคราวละครแล้วก็ตัวเราเองด้วยอยู่ตลอดเวลา
ติดตามบ้างไหมผมเพิ่งรู้ตอนพี่ถามนี่แหละ
เออ เออแต่ว่า
<laughs> ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ฮะใช่
รับ เสียงวิพากษ์วิจารณ์มันค่อนข้างมาเยอะอย่างนี้เรารับมือกับมันยังไงบ้าง
จริงๆแล้วไม่ค่อยซีเรียสนะฮะ
ท้อบ้างไหมเอ่ย
ท้อไหมไม่ท้อหรอกอาชีพนักแสดงนะ
ค่ะ อืม
มันก็ปกติมันไม่ได้มันก็มีขึ้นมีลงปกติฮะ
ค่ะ อืมอย่างละครที่เขาคอมเมนต์มานี่เราคิดว่าเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ยทำไม
อืม เพราะอะไรเหรอฮะจริงๆแล้ว
บทหรือว่า
ไม่รู้เหมือนกันอันเนี้ยฮะยังไงก็
เออ
ทำเต็มที่แล้วกันนะฮะเรื่องใหม่แต่เรื่องใหม่ก็ทำเต็มที่
ค่ะ อืม
หลายคนบอ
อืม
อือฮึ
กว่าเขาพยายามให้เราดันนางเอกใหม่ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้แบบเราไม่ค่อยเปรี้ยงเท่า
เออ
เออส่วนใหญ่เล่นกันนางเอกใหม่นะใช่ปีปี
ที่ควร เออ
อืม
หน้านะน่าน่าจะมีกันนางเอกเก่าๆบ้าง
อ่า
ขอเล่นบ้างนะ
เออ อะอย่างแซมมี่อย่างเงี้ยก็คือมีข่าวตั้งแต่วางตัวก็มีข่าวมาว่าแบบมันไม่เหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
อืม
จริงๆแล้วเหมาะไม่เหมาะมันอยู่ที่ตัวนักมันไม่เกี่ยวหรอกมั้งอืมใช่อืมอยู่ที่เล่นมากกว่าเนอะอืม
อ่าฮะ อืมอยากให้ทุกคนเปิดใจเนาะ
นะฮะเปิดใจดูละครแล้วกันดูดูที่การแสดงนะฮะอย่าไปเลือกว่า
ค่ะ
หนังฝรั่งเขายังทำได้เลยใช่ไหมมันไม่จำเป็นว่าพระเอกต้องต้องหล่อต้องสวยหรือว่าต้องไงขอให้เล่นให้เข้ากับ
เออ
character ก็พอแล้วฮะครับ
อ่าฮะ อืม
เคลียร์กันไปชัดเจนนะคะสำหรับหนุ่มพอสของเราเนี่ยบอกว่าสำหรับกระแสที่ว่าละครแป๊กเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ ยังไงบ้างอะเออ
เขาไม่ได้ซีเรียสว่ามันแป๊กหรือว่ามันไม่แป๊กแต่ว่ามันก็ดีก็คือเขาดีใจนะที่คนมีคนเนี่ยติดตามละครของเขา
อืม ครับ
ที่สำคัญค่ะกระแสว่าคนวิจารณ์เยอะค่อนข้างเยอะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติที่วันหนึ่งเนี่ยคนที่มันขึ้นไปสูงสุดมันก็อาจจะลดลงมาได้มันก็เป็นเรื่องปกติขึ้นขึ้นลงลงนั่นเอง
อืม ใช่ ครับ
รวมไปถึงประเด็นที่ว่ากับแซมมี่ไม่เหมาะกับบทนางเอกกับหนุ่มพอสเขาบอกว่ามันเหมาะหรือว่ามันไม่เหมาะเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่มันไม่ได้อยู่ที่ตัวคนมันอยู่ที่บท
เออ ใช่ อืม
แต่ว่ามันก็ไม่เกี่ยวกันหรอกนะคะก็ดูที่การแสดงละกันเปิดใจที่การแสดงดีกว่าอืม
ครับ ถูกต้องอ่ะเมื่อกี้ฟังคุณพอสพูดไปแล้วมากันที่นางเอกของเราบ้างคุณแซมมี่อ่าโดนโดนชา
ใช่ ค่ะ ใช่
จะเป็นปันทิตาอีกแล้วอ่ะคุณแซมมี่โดนชาครับเจอตัวนี้อย่างที่บอกไปกระแสวิจารณ์บอกว่าแซมมี่ไม่เหมาะเล่นกับคู่กับคุณพอสลันเนี่ย่
เออ ค่ะ ใช
แซมมี่รู้สึกยังไงบ้างนะครับรู้ไปถึงท้อหรือเปล่าครับโดนวิจารณ์ว่าเป็นนางเอกที่เป็นฝีมือไม่ถึงขั้นน่ะไม่คือไม่เหมาะกับเป็นนางเอก
ค่ะ อืม ไม่ถึงขั้น อืม
นะฮะรวมไปถึงความรักกับคุณก๊อฟนะตอนนี้ความสัมพันธ์เป็นอย่างไรแล้วคืบหน้าไปมากน้อยแค่ไหนไปติดตามกันครับ
ค่ะ ค่ะ
สุดเหมือนพอเราวางตัวว่าเป็นเรากับพอสออกมาอะไรเงี้ยมันมีกระแสอินเทอร์เน็ตแบบไม่ไม่โอเคเราได้อ่านบ้างเอ่ย
ค่ะ ก็มีพี่แฟนคลับส่งมาให้อ่านบ้างจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องปกติของคำวิพากษ์วิจารณ์แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็เข้าใจบางทีเราเห็น
อืม อืม
มันก็จะพูดอะไรเดียวเราก็เหมือนเอาคำพวกเนี้ยมามาเป็นแรงผลักดันให้เราฮึดสู้ให้คนเหมือนแบบพอเรื่องจบไปก็หวังหวังว่าจะเป็นคนที่เป็นคู่ที่คนดูและอินไปด้วยอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
แรงผลักดันอืม อา เราเรามีท้อบ้างไหมคะ พอเขาบอกว่า เออ เรายังไม่ถึงขั้นจะเป็นนางเอก อะไรอย่างเงี้ย เออ เรามีท้อไหม?
ไม่ค่ะไม่ท้อจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้มองว่าเราเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งหรือเบอร์อะไรสักเท่าไหร่เราก็มองว่าผู้ใหญ่ให้งานเรามาแล้วเราก็จะทำตรงเนี้ยให้ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเราทำมาไม่ดีมันไม่ใช่แค่เราที่โดนว่ามันคือเหมือนละครทั้งเรื่องด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ อืม ๆ ค่ะ อืม อืม อืมแต่ไม่ได้น้อยใจใช่ไหมคะ
ทีนี้
กับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่าง ๆ ที่มันออกมา อะไรเงี้ย
ไม่ค่ะไม่ก็เปลี่ยนจากน้อยใจเป็น สู้ดีกว่าก็สู้ทำให้มันดีที่สุด
อือฮึ อืมอือ
อืมค่ะ
อือฮึกับกระแสที่บอกว่า เออ ยังไม่ถึงขั้นนางเอกนี่เราก็ไม่ได้ซีเรียสใช่ไหมแซมมี่
ไม่ได้ซีเรียสค่ะจริงๆแล้วหลังละครหลังจากนี้จะเป็นตัวอะไรแต่ว่า
อือฮึ อืม
อะไรก็ได้เราก็ยินดีรับเล่นอะไรที่มันแปลกใหม่อย่างเรื่องนี้หนูว่าเท่าที่ผ่านมาหนูไม่เคยเห็นละครประมาณนี้มานานมากแล้วอะ
อืม อือฮึ อืม ๆ
มันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับตัวเองด้วยมันก็ก็น่าลองเล่นดูค่ะ
ค่ะ อืมโอเคไหม
อืม ทำ
โอเค
ทำความรักนิดนึงยังไงคะกับพี่ก๊อฟได้กลับ
อา
ค่ะ
เออ
มาคุยกันเหมือนเดิม
เอ่อต่างคนต่างทำงานค่ะแล้วพี่กอฟเขาก็ค่อนข้างที่จะละครฮอตงานหลายเรื่องหนูก็มาทุ่มกับเรื่องนี้แล้วก็เอาเวลาไปไปเรียนนู่นเรียนนี่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อา แสดงว่าไม่ได้คุยเลยใช่ไหมคะแซมมี่ ห่างกันอา
คุยบ้างคุยบ้างค่ะคุยคือจริงๆแล้วคุยมาเรื่อยๆปกติแหละแต่ว่าอย่างที่บอกคือช่วงที่ถ่ายละครก็จะเจอกันบ่อยไปไหนมาไหนด้วยกันได้เพราะเหมือนเวลามันจะตรงกันมากกว่าแต่ตอนนี้มันมันไม่ไม่ค่อยแล้ว
ค่ะ อืมอือฮึ
เรียกว่าช่วงนี้ห่างใช่ป่ะหรือยังไงใช้คำว่า
อืม
ห่างไหมก็ห่างเพราะหน้าที่การงานอะไรเงี้ยค่ะเหมือน
ห่างไหม
อ่า
เดิมก็ความสัมพันธ์ก็ยังเหมือนเดิมไม่ไม่ไม่เคยเพิ่ม
อา
อ่าจะมี
ไปไหน
อา มันจะ
การแบบคิดว่าแบบเออจะ
ไม่เพิ่มแต่มันจะถดถอยกว่าเดิมไหมคะ?
ไม่นะคะไม่ก็จริงๆแล้วเราไม่ได้โฟกัสตรงนั้นน่ะเรา
อืม
ต่างคนต่างทำงานมีอะไรก็ช่วยๆกันอะไรเงี้ยก็ก็ยังเป็นคนที่หวังดีต่อกัน
อือฮึ ๆ อาเขาบอกว่า
อืม
เอ่อ ความสัมพันธ์มันจะไม่เพิ่มไปกว่านี้ กลัวพี่เขาน้อยใจไหมเอ่ย เพราะเขาก็แบบ เหมือนอเออ
ไม่หรอกคือจริงๆแล้วเหมือนเราสนิทกันเวลาเราคุยอะไรกันอย่างเงี้ยบางทีคำศัพท์คนอื่นอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยมันแรงไปหรือมันอะไรไปหรือเปล่าจริงๆแล้วเราก็รู้กันนะคะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรหรอกแล้วก็ถ้าถามพี่เขาพี่เขาคงพูดแบบเนี้ยแหละ
อืม
อืม
อือฮึ
เขาบอกจริงๆไม่ซีเรียสเลยเพราะเขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งเขาบอกว่า
อืม ใช่
ทางช่องให้โอกาสมาเขาก็ทำอย่างเต็มที่นะครับรวมไปถึงที่บอกว่าข่าวกับคุณกอล์ฟเขาบอกนะตอนนี้ต่างคนต่างทำงานค่ะ
ค่ะ อืม
นะฮะรวมไปถึงว่ามีคุยกันบ้างแต่ก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เพิ่มคือเขาไม่เคยเริ่มสตาร์ท
อืม
ตั้งแต่แรกคือมันก็
อ๋อ
อยู่ที่เดิมตลอดก็คือเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะฮะอืม
ก็คือเป็นเพื่อนใช่ไหม อืม อืมอ่ะรอติดตามผลงานของทั้งคู่ได้นะคะ
ครับ
มาต่อกันที่ข่าวช็อกวงการละกันสำหรับ
ช็อกเลยนะ
สำหรับคุณเบนซ์วงพริกไทยนั่นเองที่แต่งงานสายฟ้าแลบไปแล้ว
ครับ
ต้องถามกันหน่อยค่ะว่ารู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็ประทับใจอะไรในตัวคุณพี่ปอ
อืม
ก็คือแฟนของเขานั่นแหละ
อืม ครับ
รวมไปถึงว่าแต่งงานสายฟ้าแลบแบบนี้
อ่ะ
คนก็เลยมองว่าท้องหรือเปล่าเออเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
เออ ครับ
ก็วันที่หนึ่งนะคะก็เป็นวันมั่นค่ะแล้วก็สิบเอ็ดเป็นงานแต่งสมรสค่ะที่โพธาลัยนะคะยังไงก็ขอเชิญพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ
อืมไปยังไงมายังไงครับบางคนยังไม่รู้ข่าวคราวเลยว่าคบกันตอนไหนอะไรยังไง
<laughs> ใช่ก็เอ่อคบกันได้ประมาณห้าเดือนค่ะ
อืม
ก็ รักเลย
แต่เห็นบอกว่ารู้จักกันมานานแล้วคบ
<laughs> ใช่รู้จักกันมาประมาณแปดถึงเก้าปีค่ะ
เป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรขนาดนั้น
เป็นแบบพี่เป็นน้องกันแล้วก็เอ่อตอนหลังก็เพิ่งมาตัดสินใจที่จะแบบจริงจังแล้วก็มาคบกัน
อืม
ประทับใจอะไรในตัวเขาถึงยอมให้เขาเข้ามาดูแลชีวิตเรา
ประทับใจอะไรในตัวพี่ปอคะต้องบอกว่าพี่ปอเนี่ยถ้าพื้นฐานจริงเขาเป็นคนที่แบบสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง
ครับ
แล้วก็เอ่อที่เขามีวันนี้ได้ทุกเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เขาแบบมามาขอเราหรือเขามาแต่งงานกับเราเขาแบบใช้ของตัวเองหมดเลยเขาไม่ได้ขอที่บ้านเขาแบบ เขาเราตั้งแต่วันแรกที่เขาคบกับเราเขาก็ดูแบบจริงจังแล้วก็จริงใจ
อืม
แล้วก็ไม่มีสิ่งไหนที่เขาพูดตั้งแต่เขาคบเราแล้วเขายังทำไม่ได้
อืม
เราก็รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้แหละที่พร้อมจะดูแลเรา
แสดงว่ามีสัญญงสัญญากันไว้แล้วตั้งแต่แรกบ้างเลยทำให้เห็นแล้ว
คือใช่ตั้งแต่แรกก็คือตัดสินใจแล้วว่าเราคบกันจริงๆจังๆนะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราแบบเกิดเล่นๆหรือว่าไม่จริงจังอ่ะเราก็ไม่อยากเสียความเป็นพี่น้องไปค่ะใช่
อืม ครับ เห็นว่าเขามาขอเราคบก่อนด้วยตอนแรก
ใช่ก็คือตัดสินใจคบกันทั้งคู่เลย
อืม
เห็นว่าเราคบคนนี้ก็มองถึงแต่งงานตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ก็ตั้งใจไว้ว่าจะจริงจังค่ะแล้วก็ถ้าถ้าแต่งงานนี่ก็คือหลังจากจริงจังแล้วถ้าสมมุติว่าทุกอย่างเราเข้ากับเขาได้ก็
อืม
มองถึงเรื่องแต่งงานต่อ
บอกว่าไปถึงข่าวว่าเขาบอกว่าคบห้าเดือนเนี่ยหลายคนมองว่าท้องหรือเปล่า
ก็ถ้าถ้าหลังจากนี้ก็ไม่ได้ไม่น่าไม่ได้ปิดอะไรค่ะถ้าจะมีก็ตามธรรมชาติเลยแต่ว่าเรื่องของความคิดคนก็ไปห้ามไม่ได้เพราะว่าแบบเราก็แล้วแต่เขาว่าเขาจะคิดยังไงค่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบหมายเรื่องนี้เท่าไหร่
อืม อืมอืม ครับ อืมแต่ตอนนี้ยืนยันว่ายังไม่ได้ท้องเนอะ
ตอนนี้ยัง
แล้วส่วนตัวอยากมีน้องไหมคะอยากมี
<laughs> ส่วนตัวค่ะก็เอ่อถ้าถ้ามีก็ได้ไม่ได้แบบไม่ได้อะไรปล่อยทำตามธรรมชาติดีกว่าค่ะ
อืม
เคลียร์ชัดเจนเลยนะคะสำหรับเรื่องของงานแต่งงานของคุณเบนซ์วงพริกไทยนั่นเองเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นวันที่ดี
ครับ อืม
แต่ว่าวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันมั่นส่วนวันที่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นงานแต่งสังสรรค์กันค่ะส่วนประทับใจอะไรในตัวของพี่ปอเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง
อืม ครับ ครับ
แล้วก็
อืม
เงินที่เขาเนี่ยมาสู่ขอเราเนี่ยเขาก็ใช้เงินของตัวเองนะไม่ได้ไปขอพ่อแม่มาก็เลยประทับใจตรงนี้
อืมอืม ครับ
รวมไปถึงว่าคบกันแค่ห้าเดือนเท่านั้นเองหลายๆคนก็เลยมองว่าเฮ้ยท้องหรือเปล่า
อืม
เขาบอกว่าถ้าหลังจากนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ปิดอะไร
เออ
แต่เขายืนยันว่าเขาเนี่ยไม่ได้ท้องแน่นอน
อ๋อ
คือหมายความว่าตอนเนี้ยไม่ได้ท้อง แต่อนาคตเนี่ยไม่รู้ งงไหมเออรอติดตามแล้วกันใช
อ๋ออ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ว่าก็ยินดีด้วยแล้วกันสำหรับใครที่เจอคนก็
่
รีบๆแต่งงานนะฮะแล้วก็ติดตามผลงานแล้วกันสำหรับวงพริกพริกไทย
อืม ค่ะ ถูกต้อง
ปีหน้าก็น่าจะมีเพลงหรือมี
อืมซิงเกิลไหมอ่า
นะน่าจะมีให้ฟังกันอย่างแน่นอนนะครับแต่วันนี้ก็หมดเวลาแล้วครับกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงครับ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนจะจากกันไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ บี วัน นั่นเองนะคะ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ซีวีด้วยค่ะ
ถูกต้องครับหาซื้อกันได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศกันเลยนะครับ
ค่ะ ฝากที่อยู่เอาไว้นะคะ ที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ ให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายมาแนะนำติชมรายการค่ะ
หรือว่าใครอยากจะชมรายการของสถานีเราย้อนหลังนะครับเข้าไปชมกันได้กับที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ